แต่อันนี้เมนูนี้จะต้องออก เค็มนิดหน่อยนะคะ หอมน้ำปลานี่นะคะ
อันนี้ปรุงรสชาติเท่านี้เลยนะครับคุณผู้ชมหอมน้ำปลาขึ้นมาเลยนะครับบ้านคุณผู้ชมใช้น้ำปลายี่ห้ออะไรบ้างครับลองคอมเมนต์บอกมาครับ
ค่ะ
ของแม่ใช้ตรา สวัสดีครับคุณผู้ชม <laughs> วันนี้มาเจอกันตอนเช้าอีกเช่นเคยนะครับ นี่ครับวันนี้มาแปลงผักน้อยๆของแม่นะครับ
คุณยายรอลูกนะคะ ก็เลยมาดึงต้นหญ้าต้นอะไรออก
ผมเห็นแม่มาแวบๆนะครับก็เลยมา ถ่ายตรงนี้เลยนะครับ มาพาชมครับ นี่
<laughs> นี่นะคะ คุณยายปลูกหอมเอาไว้เฉพาะกินนะคะ นี่นะคะ
อันเนี้ยเราจะใช้แค่ต้นมาเนาะแม่เนาะ
ค่ะ ใช้คุณยายถ้าใครกินกาแฟแบบนี้นะคะ
แม่
อย่าทิ้งแก้วนะคะ เอามาใช้ได้เลยค่ะ นี่นะคะ เราก็เอาตรงรูนี้นะคะ แล้วเราก็เอาน้ำใส่แล้วก็เราก็เอาฝาอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็เอาหอมแดงมา เราก็ปาดข้างบนออกนิดนึง แล้วเราก็มาจุ่มนี่นะคะ
อ๋อต้องปาดด้วยเหรอ
ลากออก ค่ะ ปาดข้างบนนิดนึง ปาดก็ได้ไม่ปาดก็ได้ค่ะ มันก็จะแตกขึ้นมาอย่างนี้นะคะ คุณยายก็จะจุ่มไว้อย่างนี้เลย นี่นะคะ นี่
อ๋อแม่ก็ยัดใส่อย่างเงี้ยครับแล้วก็จุ่มแล้วน้ำในนี้ใส่อะไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ไม่ต้องใส่เลยค่ะ คุณยายก็จะเอาน้ำเปล่าๆนี่เลยค่ะ
น้ำเปล่า
นี่นะคะ ใบโหระพาคุณยายก็เริ่มแตกแล้ว คุณยายก็จะทำไว้นี่นะคะ อันนี้ ใบโหระพา อันนี้ใบแมงลักคุณยายโรยๆไว้เนี่ยมันขึ้นแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้คุณยายจะแยก นี่ก็หอมต้นหอมที่คุณยายซื้อมาใช้ มันเหลือโคนมันยายก็จะเอามาจิ้มจิ้มจิ้มไว้เลยนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็มีนะคะ อันนี้ต้นขึ้นช่ายกับ ต้นหอมเหมือนกันนะคะ นี่ อันนี้ก็ต้นผักชียายก็เสียบเสียบไปแล้วค่ะ ได้กินก็ได้กินได้กินไม่กินก็ช่างมันเดี๋ยวเรา อันนี้คุณยายก็เพาะไว้แล้วนี่นะคะ ต้นผักชี นี่นะคะ
แต่เนี้ยเหมาะจริงครับคุณผู้ชมอันนี้ไม่กี่วันเองเนาะ
ถ้าเรา ค่ะ ไม่กี่วันค่ะเนี่ยอาทิตย์ที่แล้วคุณยายทำไว้
แล้วเราก็ได้กินต้นหอมด้วย
ค่ะเนี่ยได้กินต้นแล้วนะคะ
อันนี้เราเอาไว้แค่โรยๆหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะนี่เอาไว้ค่ะไว้บางทีเราทำอะไรนิดๆหน่อยๆเราโรยหน้าอย่างนี้นะคะมันก็จะแตก
เฮ้ยแม่แล้วถ้าเกิดว่าเราเนี่ย เราตัดเขาออกไปแล้วอ่ะ
ตัดเขาออกไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาอีกค่ะ
อ๋องอกเอามาให้กินใหม่
ค่ะค่ะเดี๋ยวเขาก็จะงอกขึ้นมาอีก
โอ้ น่าสนใจครับคุณผู้ชม
ถ้าน้ำมันแห้งมาเราก็
<laughs> น่าไปทำ
ตักน้ำมาใส่ได้อีกนะคะ นี่นะคะ ให้
ถ้าน้ำแห้ง
ค่ะ เดี๋ยวเราให้เขาลากให้รากเขา มีน้ำกินได้นะคะ ถ้าน้ำแห้ง
อันเนี้ยน่าสนใจครับ
ค่ะทำเอาไว้เฉพาะใช้ในครัวนะคะบางทีจำเป็นขึ้นมาเราก็ตัดมาใช้ได้เลยค่ะ <laughs> คุณยายก็ทำไปทั่วแหละค่ะ
มาครับเจอกันในครัวแล้วครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะมาเจอกันในครัวนะคะเราชมสวนน้อยๆของคุณยายแล้วนะคะ
ทำอะไรกินนะแม่วันนี้มีแม่แค่ไม่กี่อย่างเองนะครับ
วันนี้ ค่ะวันนี้คุณยายมีหมูสามชั้นอยู่1ชิ้นคุณยายก็เลยจะทำสามชั้นคั่วน้ำปลาให้ลูกกินนะคะ
สามชั้นคั่วน้ำปลา
ค่ะ หมูสามชั้นคุณยาย1ชิ้นประมาณ6ขีด6ขีด7ขีดนะคะคุณยายก็เลยเอามาหั่นท่านผู้ชมก็จะต้องหั่นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมไม่เอาหนังก็ได้นะคะแต่อันนี้คุณยายซื้อมาหนังมันบางมากเลยคุณยายก็เลยเอาหนังด้วยนี่นะคะ แล้วก็จะมี ผงปรุงรส สักครึ่งช้อนชานะคะแล้วก็จะมีพริกไทยครึ่งช้อนชาจะมีน้ำตาลมะพร้าว1ก้อนท่านผู้ชมใช้เป็นน้ำตาลทรายก็ได้นะคะนี่นะคะ แล้วก็จะน้ำปลาเยอะหน่อยนะคะเพราะวันนี้เราจะคั่วน้ำปลา
นี่ประมาณ3ช้อน
ค่ะ3ช้อนนะคะ
3ช้อนโต๊ะ
มาค่ะ มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะมาเค้าหมูหน่อย
โอ้โหวันนี้ชมสวนกัน สวนน้อยนะครับสวนใหญ่ตอนนี้ยัง
ค่ะ
อนุบาลไว้หลายอย่างนะครับ
ค่ะ นี่นะคะผงปรุงรสคุณยายนิดหน่อยนะคะคุณยายใส่ผงปรุงรสลงไปแล้วนะคะอันนี้พริกไทยป่นนิดหน่อยนะคะ มาค่ะเดี๋ยวคุณยายจะใส่น้ำปลา1ช้อนนะคะ เพิ่มความหอมนะคะไม่งั้นเดี๋ยว ความเค็มจะไม่ค่อยเข้าเนื้อนะคะยายจะ
อืม
เค้าไว้ก่อนนะคะ
เขาหมูก่อนเลยครับ
ค่ะ นี่นะคะให้ความเค็มความหอมพริกไทยเข้าเนื้อหมูไปก่อนนะคะนี่นะคะ หมูยังไม่ตาย หมูยังไม่ตายค่ะนี่นะคะคุณยายก็จะหมักไว้อย่างนี้ก่อนนะคะมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาทำน้ำไว้เวลาเราราดนะคะนี่นะคะ
อ๋อน้ำนี่ก็ทำแยก
ค่ะแยกเดี๋ยวเราจะถ้า เราจะชอบหวานมากไหมเนี่ยเรายายว่าจะเอาน้ำตาลออกสักนิดหนึ่งยายกวนหวานเยอะเกินแต่อันนี้เมนูนี้จะต้องออก
อืม
เค็มนิดหน่อยนะคะหอมน้ำปลานี่นะคะเดี๋ยวคุณยายก็จะเค้าไว้เลย นี่ค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวนิ่มๆเลยครับ
ค่ะนี่นะคะ ก็จะได้ออกเค็มหวานนะคะหอม
อืม
น้ำคลุกของเราประมาณนี้นะคะมาค่ะ
อืม
คุณยายมาเปิดแก๊สกันเลย
เปิดแก๊สเลยครับ
นี่นะคะ คุณยายจะใส่หมูลงไปเลยนะคะเดี๋ยวเราจะค่อยๆคั่วไป ไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะนี่ค่ะ
คั่วไปเรื่อยๆ
ค่ะคั่วจนเหลืองเลยนะคะ
แล้วอันนี้ต้องใส่น้ำอะไรไหมแม่
ไม่ต้องใส่ค่ะเดี๋ยวเราก็จะคั่วให้เขาค่อยๆไฟอ่อนๆค่ะ
อ๋อ ไฟอ่อนแล้วก็คั่วไปเรื่อยๆนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวน้ำมันเขาก็จะออกมาจากสามชั้นนี้นะคะ
อืม แม่มาตัดต้นหอม เดี๋ยวเอาไว้โรยหน่อยเนาะ
ของ เราไปใช้ได้เลยของเราปลูกไปแล้วนะคะท่านผู้ชมซอย
<laughs> เอาไว้โรยให้สวยๆนะ
ค่ะ ส่วนผักสวนครัวเรานะคะนิดๆหน่อยๆเราทำกันเองไม่มีสารพิษอะไรทุกอย่าง เราปลูกธรรมชาติธรรมชาติเลยนะคะนี่ค่ะแค่นี้นะคะเดี๋ยวเราก็จะเอาไว้โรยตั้งหน้าหน่อยสวยๆ
มาครับตอนนี้เราก็
<laughs> นี่นะ
ผ่านมา15นาทีแล้วครับที่เราคั่วมาครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ นี่นะคะหมูของยายเริ่มสีสวยแล้วนะคะ
ประมาณเนี้ย
ค่ะถ้าแข็งเดี๋ยวถ้ามากกว่านี้เดี๋ยวมันจะแข็งเกินไปนะคะมาค่ะนี่น้ำซอสที่เราผสมไว้นะคะ
น้ำปลา
<laughs> น้ำปลากับน้ำตาลนะคะ ก็จะได้ความหอมจากน้ำปลาแล้วก็ความหวานจาก น้ำตาลนะคะนี่นะคะเยิ้มๆเยิ้มๆนะคะนี่ค่ะ
อ๋อราดได้เลยครับ อันนี้ปรุงรสชาติเท่านี้เลยนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ หมูเราก็ขยำ น้ำปลานิดหน่อยแล้วก็ ผงปรุงรสเนาะ นิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
เรียบร้อยเลย
ค่ะ
หอมๆนะครับคุณผู้ชมหอมน้ำปลาขึ้นมาเลยนะครับ
ยายก็จะ เร่งไฟนิดนึงนะคะ เพิ่มความหอมนะคะนี่ค่ะ เราก็เคล้าให้น้ำซอสเข้าเนื้อนิดหน่อยนะคะนี่ค่ะ ก็จะ ฉ่ำๆเลยนะคะ
อันนี้หอมน้ำปลามากเลยครับคุณผู้ชม
ค่ะ นี่นะคะ
น้ำปลาก็แล้วแต่ยี่ห้อคุณผู้ชมอยากใช้เลยครับ
ค่ะ นี่นะคะเดี๋ยวคุณยายจะ ปิดแก๊สแล้วนะคะ
เรียบร้อยครับผม
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
หอมๆเลย ลงจานกันเลยครับ
เทใส่จานกันเลยนะคะนี่ค่ะ
สามชั้นคั่วน้ำปลานะครับคุณผู้ชม
ถ้าเราเหลืองมากเกินไปมันก็จะแข็งนะคะเนี่ยโอ้
แต่ก็แล้วแต่ชอบครับ
ค่ะแล้วแต่ชอบเลยนะคะ
หมูยังไม่ตาย
หมูยังไม่ตายนะคะ มาค่ะ คุณยายก็จะโรย
เพิ่มสีสันครับ
ค่ะต้นหอมของเรานิดหน่อยนะคะ
ต้นหอมจากต้นของเราเองนะครับ
สวยๆ ค่ะจากสวนของคุณยาย <laughs> นี่นะคะ
ครับคุณผู้ชมเพียงเท่านี้ก็
เรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ สามชั้นคั่วน้ำปลาสูตรของแม่นะครับ พร้อมชิมแล้วครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ
โอ้โหหอมน้ำปลามากเลยครับ
คุณยายชิมก่อนหนึ่งชิ้น
บ้านคุณผู้ชมใช้น้ำปลายี่ห้ออะไรบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกมาครับ ของแม่ใช้ตราหน่อไม้
ตาหน่อไม้
หน่อไม้นะครับตราหน่อไม้
ตา หน่อไม้สูตรดั้งสูตรเดิมนะคะนี่นะคะ
เป็นไง ให้แม่เคี้ยวสักแป๊บนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆ
อร่อยค่ะ หอมน้ำปลาแล้วก็ออกหวานนิดๆนะคะหอมอร่อยแล้วก็ความมันของสามชั้นนะคะนี่นะคะอร่อยมากเลยค่ะหอม
รสจะออกเค็มๆหวานๆแน่เลย
ค่ะออกเค็มๆหวานๆนะคะแล้วก็หอมน้ำปลาด้วย
ใส่ไม่กี่อย่างเลยครับแล้วก็ตอนแรกเราก็เขา
ค่ะ เขาแค่พริกไทยกับน้ำปลากับขยำใส่กับหมูนะคะเขาจะได้เข้าเนื้อ
แล้วก็ผงปรุงรสนิดหนึ่ง
ค่ะ
เหมาะมากเลยครับคุณผู้ชม มาลองชิมกันครับ
ค่ะ
มาครับคุณผู้ชมสามชั้นคั่วน้ำปลาวันนี้นะครับกลิ่นหอมจริง
อร่อยมากค่ะ
นี่ ชิมหนึ่งชิ้นถ้วน
หอม
น้ำปลาของแม่นะครับ ชื่อว่าตราหน่อไม้นะครับ
ค่ะ
แม่เคยเล่าให้ฟังว่าเกิดมาแม่ก็เจอตานี้นะครับ
ค่ะ เราอยู่บ้านนอกนะคะ
ตาอื่นก็ยังไม่เจอใช่ไหม
ไม่เจอค่ะเพราะว่าอยู่บ้านนอกนะคะ เราไม่เคยมีในเมืองกับเขานะคะก็อยู่บ้านนอกคุณยายเกิดมาอยากคุณยายก็เห็นแต่ตานี้แหละค่ะ แล้วก็ น้ำปลาทำเองนะคะคุณยาย แม่ของคุณยายทำ
อร่อยหอมน้ำปลาชัดเจนครับ
ค่ะ
แล้วก็มีหวานหวานปลายของ น้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
เมื่อก่อนแม่คุณก็ทำน้ำปลาเอง
ใช่สมัยก่อนคุณยายยังเด็กๆอยู่นะคะ สมัยก่อนปลามันจะเยอะค่ะ คุณแม่คุณยายก็จะไปหาปลามาเวลาหน้าเกี่ยวข้าวเสร็จแล้วก็จะมีน้ำมันก็จะขังตามทุ่งนาอะไรเงี้ย คุณยายชอบเด็กๆไปวิทย์กันวิทย์แล้วก็จะมีปลากระซิวปลาหมอปลาอะไรเนี่ยตัวเล็กๆเล็กๆคุณยายก็จะกะเก็บมากันเป็นกระถางใหญ่ๆเลยนะคะ
อืม
สมัยก่อนปลาเยอะแล้วก็จะมีไหสมัยโบราณไหที่เขาสำหรับทำปลาร้านะคะ นั่นแหละ
แล้วเข้ามาทำยังไงอ่ะ
คุณยายก็แม่ยายก็จะเอามาแล้วก็เอาปลามา บีบออกขี้ออกขี้ออกสมัยเด็กๆนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ไหคลุกเกลือ ใส่ไหคลุกเกลือแล้วก็ใส่ไหไว้ แล้วแม่ยายก็จะไป เอาสับปะรดบ้านไหนที่เขามีสับปะรดเยอะๆก็ไปขอเปลือกเข้ามาตามร้านตามตลาดนะคะแล้วก็เอามาล้างล้างล้างแล้วก็เอาไปอัดไว้กับปลาเลยนะคะ
อืม
อัดไว้กับปลาใส่ไหให้เต็มแล้วก็เอาใบตองก็ได้ค่ะถ้าไม่งั้นก็เอา
อยู่
เปลือกสับปะรดใหญ่ๆอ่ะ ฟั่มไว้เลยฟั่มไว้เลยคุณแม่คุณยายก็จะเอาไม้ขัดไว้ขัดไว้ให้แน่นเลย
อืม
แล้วพอมันนานๆบางทีแม่คุณยายก็จะเอาไว้เป็นปีเลยค่ะ
โอ้โห
เป็นปีเลยนะคะบางครั้งอ่ะเอาไว้เป็นปีเลยนะคะเพราะว่า เขาจะต้องเอาไว้นานๆแล้วก็ช้อนเอาฟองพวกอะไรมันออกสิ่งที่ว่า มันเป็นเลือดปลาเลือดอะไรเงี้ยมันจะฟูขึ้นมาบนปากไหนะคะ
อืม
เราก็จะช้อนทิ้งช้อนทิ้งเราก็จะมาเอาน้ำใส่ๆเขา ทีหลังเราก็จะมากด
อืม
เอาตะพีกลมๆอ่ะให้คุณยายเห็นนะคะความที่ว่าคุณยายเห็นมาแม่ยายก็จะกดเอาน้ำใสๆขึ้นมาใส่หม้อใส่หม้อแล้วก็เอาไปเคี่ยวสักหน่อย
อืม
นั่นแหละแล้วก็จะมากินได้หอมอร่อยนะคะมาคลุกข้าวอร่อยตอนเด็กๆคุณยายจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
เห็น เห็นว่าแม่ไปสุพรรณรอบที่แล้วแม่ก็ไปกินมานะครับ
นะคะ ค่ะไปกินมานะคะพี่สาวอันนี้พี่สาวคน ป้าที่เคยมาอยู่ที่เนี่ยนะคะท่านผู้ชมต้องเคยเห็นนะคะที่ว่าป้าเคยมาอยู่ที่นี่เดือนหนึ่ง
อืม
นั่นแหละแกทำได้ทำสูตรแม่คุณนะคะ
อืม
งวดที่แล้วคุณยายไปคุณยายยังได้ไปกินมาคลุกอร่อยหอม
นี่แค่เรื่องน้ำปลานะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
มีเรื่องเล่าเยอะแยะมากมายเลยนะครับ
เยอะแยะค่ะสมัยเด็กๆคุณยายอยู่บ้านนอกค่ะไม่มีอะไรมาก เราก็จะกินแต่ของบ้านนอกบ้านนอกนะคะ
อืม อันนี้อร่อยเลยนะครับ
อร่อยนะคะอันนี้คุณยายก็ใช้น้ำปลาตาหน่อไม้เหมือนกัน
อืม
<laughs> สูตรดั้งสูตรเดิม
อืม เครื่องปรุงไม่เยอะแต่ว่าหวานหอมมากเลยครับ
ค่ะ
หอมน้ำปลา หวานน้ำตาลมะพร้าวปลาย
ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมคนไหนที่ถ้าเคยอยู่บ้านนอกอ่ะ ถ้ามีแม่มีอะไรแก่ๆแบบสมัยยายเนี่ยนะคะ
ๆอืม
คุณท่านผู้ชมจะต้องเห็น
อืม
คนแก่ที่ว่าเขาทำน้ำปลาเองอะไรเองแถวบ้านนอกนะคะอันนี้ไม่ใช่ในเมือง
บางที คนเฒ่าคนแก่อะไรเงี้ยเราลองไปถามเรื่องความหลังดูนะครับคุณผู้ชมสนุกนะครับที่เขาเล่าอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างผมถามแม่นะครับโอ้แต่ละเรื่องนี่สนุกสนุกทั้งนั้นเลยครับ
สนุกสนุกโอ้อยู่บ้านนอกปั่นจักรยานล้มตลอดค่ะสมัยเด็กๆนะคะ
อืม
เลี้ยงควายเลี้ยงวัวอยู่บ้านนอกนะคะสนุกก็มีความสุขของชีวิตคนบ้านนอกนะคะ
อืม
ถ้าคนในเมืองเขาก็จะไม่เคยแบบเรา เขาก็จะมีความสุขอีกอย่างเรื่องใช้เงินของเราก็มีความสุขเรื่องของคนบ้านนอกนะคะ
แต่อยู่ในเมืองถ้าไม่ใช้เงินก็มีความสุขได้นะครับ
<laughs> ค่ะ แต่
หมายถึงใช้เงินน้อยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแล้วแต่ บ้านแต่ละบ้านนะคะ
แล้วแต่ว่าเราจะปรุงแต่งยังไงดีกว่า
ค่ะค่ะค่ะ
อืม
แต่ยายอยู่บ้านนอกอยู่กับวัวกับควายแต่ก็สนุกไปอีกอย่าง
แต่ส่วนมากความสุขเนี่ยมันจะเริ่มต้นจากอาหารการกิน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
<laughs> อย่างมื้อนี้นะครับคุณผู้ชม โอ้วันนี้เล่ากันไปเยอะแล้วครับคุณผู้ชมประมาณนี้ดีไหมแม่
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าคุณผู้ชมอยากให้เล่าเรื่องอะไรนะครับลองคอมเมนต์บอกผมกับแม่มาครับสักวันเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ค่ะ ค่ะคุณยายมาเชิญมาเยอะนะคะ
<laughs> เผื่อบ้านโน้นเป็นแบบนี้บ้านนี้จะเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเรามาแชร์กันนะครับ
ค่ะ ค่ะ เรามาเล่าความสุขความสุขสมัยเด็กๆให้กันฟังนะคะอืม
โอเคครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้แล้วมีประโยชน์สนุกไปด้วยกันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่ทำคลิปต่อๆไปด้วยครับผม
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามรับชมยายกับลูกมาตลอดนะคะวันนี้สามชั้นคั่วน้ำปลาของคุณยายแสนอร่อยค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ดูโฆษณาให้ช่องของเราจนจบนะครับเป็นการสนับสนุนกันโดยตรงเลยครับผม
ขอบคุณค่ะ